ครับพี่น้องสวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันแล้วเนาะ มื้อนี้เมนูอาหารยามแลง คือย่างไส้ครับผม ย่างไส้ เดี๋ยวจะเบิ่งวิธีหมักครับ วิธีหมัก ใส่เกลือครับ ใส่เกลือจะหน่อยหนึงเด้ออย่าใส่หลายใส่หลายเค็มเลยครับ เพราะใส่เครื่องปรุงหลายอย่าง ใส่เครื่องปรุงหลายอย่างอยู่ ใส่รสดี รสดีเข้าไปครับพี่น้อง รสดีใส่ผงนัว สับผงนัวแหละครับ นี่ยังไงไอ้ ผู้ท่านไอ้แกะ
มันเป็นซอสหอย
เอาปลากันละแกะ ซอสหอยนะ พี่น้อง ใส่ซอสหอย ซอสหอยมาท่านไอ้แกะ ซื้อมาใหม่พี่น้อง
สดสดร้อนร้อน
สุดตรงนี้ ซื้อมาใหม่ หมดหมดหมด ใส่นมแน่จะหน่อยหนึ่ง
เพื่อความนุ่
นี่ท้ายเอาค่ะพวก
ม
ใส่นม
เครื่องปรุงน้ำแน่ดอกมันจะได้เห็นเครื่องปรุงน้ำเออ ต้องท้ายเอาดอกพอดี
ซอส ใส่ซอส นี่ครับใส่น้ำตาลแน่จะหน่อยหนึ่งพี่น้อง
น้ำปีปีมันจะละลายดอกตา
ใส่น้ำตาล
ไข่ไข่มันนิ่ม
อืม
ไข่มันต้องใส่ดอกเกลือ
ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง
มันใส่หลายมันหวาน
แล้วเขาไปทิมไว้นะครับเด้อ
เออเหม็นยังคือยังลาวเนี่ย
ไปทิมไว้
เอาเราใส่น้ำบ่
ทิมไว้ แช่ แช่ตู้เย็นไว้ ให้มันให้มันนุ่ม
จักนาที
จักสิบนาทีก็พอพี่น้อง แล้วค่อยมาย่าง เดี๋ยวไปย่างเด้อ เดี๋ยวค่อยมาย่าง นี่เด้อครับคนคนคนให้เข้ากัน นวดนวดให้มันเข้า มัก มักมันเข้ากันได้เครื่อง เครื่องบีบบีบให้มันเข้ากันพี่น้อง มันจังสิแซ่บตอนไปย่าง เดี๋ยว นวดเสร็จแล้วเราเอาไปเข้าตู้เย็นพี่น้อง
อะไร
เรียบร้อยวะ เอาเด้อพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเรา เอาไปแช่ตู้เย็นเมื่อกี้ ประมาณสิบนาทีเอามาย่างเฮ็ดให้
สิบนาทีหรือสิบวิ
ไอ้ใส่ สิบนาที เขาเขาเฮ็ดให้ ใส่มันนิ่มนะครับ ไปย่างง่าย แล้วก็แซ่บนำกรอบ พี่น้อง นี่เด้อวิธีย่าง นี่แหละอาหารแลงมื้อ อาหารแลงใส่ย่างพี่น้อง แบบแซ่บเลย บ่ต้อง ไป ซื้อเขาหรอกหาย่างกินเองแซ่บๆช่วงนี้ ยุคโควิด ย่างอุ้ยหอมแห้งครับ หอม หอมแห้ง หอมคัก จวดแล้วเพื่อน แซ่บ ต้องแพ้ให้เด้อพี่น้องเด้อมันมันมันอยู่ข้างในหลายแห้ง ก็ต้องเอา มันมันออก กระสันนี่โอ้ยไหม้เลยครับบ่เอามันออกนี่ไหม้ ไหม้แห้ง โอ้ ถ้า มีมันหลายนี่ ห่วย ไฟแห้งก็บ่ได้ครับไหม้ มันสิไหม้ ไหม้แล้วดำเลยครับ ต้องพยายามเบิ่ง นี่แหละอาหารแลงมาเลย ใส่ย่าง มันกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะหน่อยไปไปตำไปตำเครื่องปรุงก่อน
เหมือนเนื้อย่างเลย
เดี๋ยว จะหน่อยไปตำเครื่องปรุงก่อน
หอม
ไปตำเครื่องปรุงเดี๋ยวจะบอกสูตรที่ตำเครื่องปรุง ตำเป็นกินธรรมดาแหละ
ไปตำเลย
ไก่แล้วพี่น้อง ไก่แล้วโอ้ยหน้าตา เป็นตาแสบแห้ง ไก่แล้ว เอาทานอ่อนผด อ่อนนะเดี๋ยวเติม ทานนะจะหน่อย เอ้ยหอมห่วยห่วยห่วยเลยครับ เอ้ยอื่นน้ำลายน้ำ อื่น เออเบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่งเอาสีสัน ใหม่ โอ้ยพอดีเลย แจ่มเลยครับ แจ่มแจ่มเอ้ยเป็นตาแสบแห้ง นี่แหละอาหารแลงมานี่พี่น้องอาหารแลง ย่างไส้ครับ เอ้ยหอมห่วยๆเลย
บ่ต้องท้าแม่ท้าได้หรอ
ตอนนี้เรากำลังทำน้ำจิ้ม
ซีฟู้ด ก็จะมี บอกกันเนี่ย พริกสด กระเทียม
พริกสดแล้วก็กระเทียมนะคะ
อืม
ตำก่อน
โขลกละเอียดอะใส่ ใส่เกลือด้วยเดี๋ยวเอาเกลือมาใส่
เกลือด้วยนะคะ
ใส่เกลือน้อยหนึ่ง
เกลือนิดนึงจ้า
ก็จะมีสูตร พิเศษ ใส่ถั่วด้วย
ใส่ถั่วด้วยเพื่อความอร่อย
นะ ตามละเอียดแบบนึง ใส่ถั่วลิสงคั่วถั่วลิสงคั่วด้วยนะ
ใส่ถั่วลงไปจ้า
ใส่ถั่วคั่วแล้วก็โขลกละเอียด ผักในลูกเอาไปก่อนเดี๋ยวมาตำละเอียดก่อน
เราไปดูตอนตำละเอียด
ก็จะใส่น้ำปลา
ตำละเอียดแล้ว ใส่น้ำปลานิดหน่อยนะคะ
เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้ด้วย มะนาว
มะนาวด้วย
บีบมะนาวใส่
ว้าว น้ำจิ้มซีฟู้ด
สีเปลือก มะนาวนิดนึงเอง มะนาวนิดเดียวเองเนาะ
ทำไมไม่เป็นน้ำ
ถ้าใส่น้ำเดี๋ยวจะเติมน้ำไป
ถ้าอยากให้เป็นน้ำนะคะ ก็ต้องเติมน้ำลงไป
นิดนึง น้ำมะนาวมันน้อยวันนี้ไม่ได้ไปตลาด เดี๋ยวนะ วันนี้เราไม่ได้
ไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปหรือลืมซื้อต่างหาก
ไม่ได้ไปตลาด
ไปไหน
ย่านโควิด
ไปไหนน่ะ ซื้อลูกชิ้นมาแต่ไหน
วันนี้ไม่ได้ไปตลาดมา แล้วก็ หอมกับว่ามีอะไรมาเลยต้องใส่จริงๆไม่ต้องใส่หอมผักชีด้วยผักชีหอมด้วย เนี่ยไม่ต้องใส่ เราก็จะมาปรุงอีกทีหนึ่งนะ โอ้ย
ปรุงเหรอ
ปรุงอีก
มาดูจะปรุงอะไรกันบ้าง
ใส่
ผงนัว
ไปได้ อืม กับน้ำตาลน้อยหนึ่ง
ผงนัวหรือชูรส
ไม่ใส่เยอะนะจะเป็นโรค ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง ไม่มีน้ำเลย น้ำมะนาวมันมาเยอะนะ มะนาวไม่เยอะ
อื้อหือ
ใส่น้ำตาลนิดนึง เพื่อความนัว ไม่ใส่เยอะหรอก มันจะหวาน ผักก่อน
ใส่อะไร
หัวหอม
หัวหอม
ต้นหอมไง มันบ่มีเอ็นนะ มันไม่มี
ไม่ชัด
รากผักชีนะ เติมน้ำนิดนึงน้ำ น้ำสะอาดสะอาดเครื่องกรองเลยนะ
น้ำกรอง
น้ำสุกๆ
เสร็จแล้
ย่างเราจะชิมดูก่อนนะ
ว
ชิมดูว่าขาดอะไร มะนาวนิดเดียวเอง เปรี้ยวไหม
ไม่ได้ไปตลาดจ้า
เดี๋ยวชิมดูก่อน ใส่น้ำตาลนิดหนึ่ง มัน มัน <laughs> อร่อยแล้วรอบนี้อร่อยแล้ว เสร็จแล้ว
ใช้ได้หรือเปล่า
อืม
เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้อง
แซ่บแล้วพี่น้อง
ย่างเรียบร้อยแล้วครับพร้อมกิน ใช้แก้วอีกอย่างนะคือ แค่นั้นเอง สูตรใดนี่
เจียว สูตรซีฟู้ดแล้วก็มี
ถั่ว
ถั่วนิดนึงให้จะชิม
ซอยกัน
ใช่หมู
ซอย
แล้วก็จะตำถั่วอีก
ซอย ซอยพร้อมกินครับกินกับตำบักทั่วครับ กิน ข้าวแรง
น้ำจิ้มตัวนี้เป็นน้ำจิ้มแบบว่า
แบบไหน
ใส่ถั่วไง
น้ำจิ้มใส่ถั่ว
เราชอบถั่วแล้วก็ต้องใส่ถั่ว
ซอยพร้อมพร้อมกินเลยครับ ซิมมันก่อน อืม ครับ อืม แซ่บ
แล้ว
อืม
ลองจิ้มกับน้ำจิ้มมันเข้ากันปะ
อืม
อื
จิ้มมั้งลูก
ม
จิ้มเสร็จแล้วจิ้มดูได้มันเข้ากันไหม
จิ้มสิ
กินดิ
พอมึงจิ้มมั้ย
ไป
จิ้มจะได้ปรุงไหมไหม
เอา
ขาดยัง
พอละ
ตำถั่วปะ
ครับ อืม
ตำถั่วแล้ว
อืมครับ ครับไรเนาะ แซ่บครับ
ตัวแต่ แซ่บแซ่บแซ่บ
ครับ
แซ่บก็คือเอาอีก
นี่นะ อาหารแรง
ยำบ่แล้ว
ก็จะตำถั่วแล้วนะทีนี้
ย่างใส่ ย่างใส่เด้อ ไม่ได้พี่น้องเด้อมาได้กินกันเด้อ อาหารแรง
ใส่พริกแค่สองเม็ดพอเด้อ
โอ้ยอดเอาไว้น้องอีกก่อน
เป็นแห้งไหว
อืม
อืมอืม อืม อืม
ฟองมาตำถั่วเด้อ
อืมอืม
ลองชิมเด้อ
อืม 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 อืมอืม
ไม่ต้องใส่นะ ต้องทายต้องมาทัวตั้งเงิน
ครับ แซ่บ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 ปะ วะ
โอ้ตังไม่แม่เนี่ยลูก
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อย มา
เขาแรงมันนี่เด้อจังน้อยนะเพราะว่า
เด็กหนึ่ง
ค่าแต่ขายของ บอกกันเนี่ย
หนึ่งทุ่มครึ่งแล้ว
เออค่าแต่หยาขายของเดี๋ยวเขาเด้อ มันจะกลับมาแต่ขายของ
อะไร กลับมาแต่ขายของพี่น้องเลย มัน
ก็เลย เจ้าเขาเด้อแม่หน่อย
กินข้าวเด้อ แต่บุตรเฒ่าเพิ่นกินไปก่อนนั่นแหละ บุตรเฒ่าเพิ่น หิว มันก็เลย โอ้โห จะข้ามมาแล้ว
บ่ต้องซิมแล้วกินเลยได้อนี่
กินเลยกินเลย
ครับ แซ่บไปเลยพี่น้อง ครับครับ มาเร็วเร็ว ฟังเสียงเอา
ยำแห้งทุกเบิ่ง
อืม อืม
อาตามถ้วยเขาเบิ่ง
ครับตำทั่ว ตำพวกก็
ก็มี
นั่ง
ตำถั่ว
ทำไมก็เป็นการตำตัว
ตำหัว ลูกใส่
สองอย่างได้ปลาร้าเด้อ ปลาร้าสองอย่าง
ปลาร้าสองขวด
ให้สองงาน
ต้มกัน
ไปไหนยังไงนะ
แดก สองอย่างอะไรใหม่ก็พี่น้ำก้อน
สิริพร
เอ้ย
อืม
เป็นแสบขนาดพี่น้องเอ้ย จวด
อหย่างใส่ก็เป็นแนวนี้มั้ย
ผงนัวใส่ก็ ไปแดกมา ตาลใส่หน่อยหน่อย ขาดอะไรได้ ปลาแดกสองสูตร สีพรกับไม้พลมพรเอา ขายแกมมี่
แล้วเอาเค็มเด้อมาเค็ม
สิริพรไหมพี่ลมพร
ขายแกมมี่
ร้อมเยเค็มนะ
ขายแกมมี่ ตามจะน้อยนึง อืมอันนี้คือบใส่
ใช้ที่ร้านหน่อยตัว
เอ้ยให้มันแตก
เขือเทศ
นึกว่า
มะเขือเทศ
ใส่บักขามเลย
บ่ใส่ บ่มาแบบนั้นเขามากะทิ แล้วก็แล้วแล้วก็แล้วตัวแล้วเลยนะ
สูตรได้ปะ สูตรได้ปะเนี่ย
อืมแซ่บ
มาได้พี่น้องเด้อ ตำทั่วเงาใส่ กับใส่ย่าง เอาจานมาจัดมา
ชิมก่อน
โอ้ยไม่ต้องชิม
ชิมมันเลย
แซ่บอยู่แล้ว
แซ่บอยู่แล้ว
หนังคอเอ็ม
เอา
เพราะว่าต้องลดอาหารเค็ม
ชิมมึง
อืมแซ่บอยู่ดิ แซ่บพี่น้องแซ่บ
แซ่บแซ่บ
บอกแล้วว่าแซ่บ
แซ่บมีความแซ่บเริ่มเลย
แซ่บหลาย
ไปเข้าไปกินกัน
ชูรสนี่ใส่หลายแซ่บหลาย
อะไรหัวหลาน
ไปกินไปกินไปกิน
ไป
ไปไปกิน
ไปกินเลย
ไปกิน มาพี่น้อง ได้เวลากินข้าวแล้ว มาเด้อมาเด้อ
ตำทั่วถูกคน
มามามา จวดน้ำกัน
ไม่ใส่ป่ะ
ข้าวแรง ตำครัว อืม
ใส่หมู
อืม เออไก่นะ อืม อาหารแรงพี่น้อง
ปลาก้นกินแล้วก็เลย
เริ่มใส่ย่าง โอ้โห อืมอืมอืม อืม มามานะครับ